สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาแกะของจาก Sephora
นี่ find something beautiful จากกระเป๋าใบนี้ก็คือนี่ข้างหน้านี้ทั้งหมดเลย
มันเป็น calendar beauty pass สามารถแลก point ซื้อได้
อยู่แรกยัง
แลกแล้ว
นี่ก็ของแม่เลยสิทั้งนั้น <laughs> กล่องนี้ก็เป็นของมามี
I don't think so.
ช่วงคริสต์มาสเนี่ยแหละ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข
Tarte mini lip อันนี้ให้มามีเลยเพราะมามีชอบใช้
mini lip อุ้ย I love
เป็นแบบ present Christmas Day perfect เลย Living Cleansing Balm Rare Beauty.
มามีขอแกะหน่อยนะคะ เป็นรวม multi brand และเป็นแบรนด์ที่เราชอบชอบกันทั้งนั้น เลยอ่ะโอ้
Yeah, it's a
อะไรเอ่ย วิตามินซี rose oil
hair oil Sol de Janeiro มันเป็นแบบ
แต่ละวันเขาก็จะมีแบบ What's on your 2025 beauty wish list คุณมี wish list อะไรในปีนี้สำหรับความสวยความงาม
ใหญ่มาก Cleanser
cleanser matcha
Sunscreen
Fenty Beauty
Fenty Gloss Bomb Gloss Bomb.
อุ้ยอันนี้ดูดีมากเลยอุ้ยอันนี้สีที่แบบยังไงก็รอดปะมามีชอบ tint ของ Fenty มากที่ชิลลี่แบบป้ายยามาใช้แล้วไม่เปลี่ยนเลยครบแล้วนะคะ
Gloss 12 อย่าง
12 ชิ้นใน box นี้
เปิดตรงนี้กันเลย อย่างแรกนะคะเป็น cleansing scrub plus hair shampoo everything.
Rare Beauty ตำมาแล้วหนึ่ง หอมอะไปที่ไหนใครก็ทักว่าทำไมตัวหอมขนาดนี้ น่ารักมาก อันนี้ดีมาก
หมดหนูหมดไปขวดหนึ่งนะ
มันเป็น Leave On Conditioner ที่แบบใช้ปุ๊บผมหอม
ใช้กับ detox shampoo Tarte but there's four อันนี้มันมีชอบแน่
ชอบ
เขา worth it มากเลยทุกคนเซ็ตของ
ชอบชอบชอบ
Tarte ทุกอัน worth it ที่สุดดูอะ
ดูของ Tarte
eyeshadow สามอัน
ดูของ Tarte
จากครั้งที่แล้วที่หนูไม่ได้ ครั้งนี้เขามีในเซ็ตแล้ว Kosas Blush eyeshadow palette ของ Sephora
อยากจะใช้สีไหนก็คือมีครบหมดเลย Nude Skin สีนี้น่ารัก
Lipstick อันสุดท้ายก็คือ blush ของ Tarte.
อุ้ยขอปัดหน่อย ขอปัดหน่อยสิคะ
Say, where did you pull that out of?
ไอแบบพกมา ปัดแก้มให้มามีนะคะอู้ชมพูอย่างนั้นเลยเหรอลี่
Okay,
แก้มชมพูแบบสุขภาพดีสุดๆ
okay, so
แล้วอันเนี้ยไฮไลท์เหรอ ตาด้วยได้ไหม คือเรามีglitter มีสีแก้ม สีปากเพียบเลย ให้ได้แต่งเล่นคริสต์มาสนี้แน่นอน
yes, worth it มาก
เปิดกันนะคะ บ๊ายบาย
Bye.